ฝึก balance ด้วยเกมเป่ายิงฉุบ ทั้งสนุกได้ประโยชน์ และนี่คือรายการ Overhead Kick Training
สินค้าลิขสิทธิ์แท้ราคาโดนใจ ต้อง ABSO+
สวัสดีครับ พบกับโค้ชเต๊ะและวันนี้เรามีแบบฝึกที่นอกจากจะสนุกและยังได้ประโยชน์ด้วย นักกีฬาอาชีพยังนำไปฝึกซ้อม จะเป็นอะไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ร้านขายผลิตภัณฑ์เสริมความงาม สวยจัด แฟนไม่จัด เราจัดให้
เอาละครับ เชื่อว่าน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเนี่ยเคยผ่านเกมการเล่นเป่ายิงฉุบกันมาแล้ว ค้อนกรรไกรกระดาษที่ทุกคนเคยเล่นนั่นแหละ วันนี้เราจะนำเกมเป่ายิงฉุบมารวมกับการฝึกความสมดุลของร่างกายนะครับ วันนี้เรามีโค้ชคิมและโค้ชเกมมาเป็นตัวอย่างให้เราด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ให้โค้ชเกมกับโค้ชคิมยืนห่างกันประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ตามลักษณะ ยืนโดยการยืนขาข้างเดียว เริ่มจากการใช้เท้าซ้ายยืนก่อน การฝึกท่า balance แบบนี้ ถ้าเราทำเข่าตึง เราจะได้ตรงช่วงข้อเท้ามากขึ้น แต่ถ้าเรางอเข่านิดนึง มันจะเป็นการฝึกเพิ่มช่วงบนขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้วิธีการเล่นให้น้องฝึกเป่ายิงฉุบ หันหน้าเข้าหากันเล่นเกมเป่ายิงฉุบนะครับ ตามปกติ คนที่แพ้ จะถูกเพื่อนดันตัวหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ
ยังไม่ได้ดันเลย
คนที่ชนะสามารถดันตัวเพื่อนได้หนึ่งครั้ง คนที่แพ้ต้องทรงตัวเพื่อให้ ไม่ล้มนะครับ
สำหรับระยะเวลาในการฝึกแบบฝึกนี้ ให้เริ่มทำข้างละ 30 วินาที และทำทั้งหมดข้างละ 3 เซต ข้อควรระวังสำหรับน้องๆเด็กๆนะครับ เวลาใช้มือดันเพื่อนเนี่ย ไม่ต้องออกแรงมากเกินไป เพื่อป้องกันการบาดเจ็บทั้งเราและเพื่อนด้วย
นอกจากนี้เรายังประยุกต์เอาลูกบอลเนี่ยมาใช้ร่วมกับการฝึกซ้อมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโค้ชเต้จะลองทำให้ดูนะ ให้ subject หรือผู้เล่นเนี่ยถือลูกบอลคนละลูกขึ้นมา เหมือนเดิมครับ ยืนทรงตัวขาเดียว คราวนี้เริ่มต้นเป่ายิงฉุบ คนที่เป่ายิงฉุบแพ้จะต้องเอาบอลม้วนลอดใต้ขาหนึ่งครั้ง ลองทำดูครับ นอกจากนี้เรายังประยุกต์แบบฝึก ร่วมกับการเดาะบอลได้ด้วย คนที่แพ้ต้องทำการเดาะบอลหนึ่งครั้งด้วยหลังเท้า นอกจากเดาะบอลด้วยเท้าแล้วเนี่ยยังสามารถเพิ่มเป็นการเดาะบอลด้วยหัวหนึ่งครั้งด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับแบบฝึกในวันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าแบบฝึกที่มีประโยชน์และสนุกสามารถทำไปพร้อมๆกันได้ แบบฝึกนี้นักฟุตบอลอาชีพหลายๆทีมนำไปใช้โค้ชเต้ก็เช่นกันครับเคยนำไปใช้กับนักฟุตบอลอาชีพมาแล้วซึ่งการฝึกแบบนี้สร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้นักฟุตบอลอาชีพได้มากเลยทีเดียว และก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ Channel ของเราด้วยแล้วพบกับโค้ชเต้ได้ใหม่ในคลิปหน้าหรือพบกันได้ที่ Overhead Kick Academy นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ